มีไฟหรือเปล่า คนหาไฟให้หน่อยสิบริการหน่อย
ของจริงอยู่นู่นพี่นู่น
ตาเตจันตริเทวิมาเนหาวะทุมิเกเต
เนโนตันเตจะสาภตุเตชยมังคลานิสาจังวิหารมติตาจักวาทะเลตุงวาภาพิโรติปมานิปัสลิโตทิตวามุหินโนตันเตจะสาภตุขังสุขังอธิปโตสติตุรา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยันโตโพธิยามูเรตาสยานันนันทิวะ
โตโพธิยามูเลตาปัตตวานรพันตัตเต ปาทาคิเน
หยุดก่อนนะเดี๋ยวลืมลืมกล่าวลืมถวายปัจจัยเออ ลืมถวายปัจจัยเอาปัจจัยไหนเออ อ่ะตั้งนะโมพร้อมกันอีกครั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วเจ้าสาวก็หยิบซองวางเลยจ้ะหนึ่งซองจ้ะ โอเคแล้วที่เหลือวางเลยค่ะเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวถือให้
แต่งกันนะครับเป็นประเพณีลูกผู้ชายก็ไปบวชเรียนมันว่าดีมันก็ดีเนาะ มันต่อไปก็เออ จะกลับไปเรียนไม่ได้ลืมสั่งข้าวผมจะลืม <laughs> จะให้กับพระให้พระกับพระ
ไหนคะ
ยี่สิบเก้าบาท
นู่นนู่นตรงโต๊ะจ้ะตรงโต๊ะจ้ะ
แต่อันเดียวกันนะคะเคยไปครั้งหนึ่งนะคะตอนปีที่แล้วนะคะเมืองเจริญมากๆแล้วก็น่าอยู่ค่ะที่ร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็มีโอกาสได้
แรกเลยยังไปไม่ได้เลยวะ
บ้านสวนอะไรเจริญเจริญเจริญเออบ้านสวนเจริญสุขเออ อย่างว่าคนพื้นที่สุด
ใครเป็นคนพื้นที่เลย
เดี๋ยวมึงกับคนพื้นที่แต่งไปบุรีมึงกลายเป็นคนพื้นที่แล้ว
ต้องขยันมาบ่อยแล้ว
แล้วก็
กลายเป็นว่า สถานะลูกบ้านอย่างสมบูรณ์แบบ
เขาเขาไปถ่ายรูปกัน
ฮะ
ถ่ายเยอะเรา
ไม่ได้ถ่ายเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
จริงก็ถูกมันคนเยอะมาไม่ได้ถ่ายเริ่มมาแล้วเนี่ย ใช่ป่ะไม่รู้ไป เราลืมถ่ายลงไป
มีนี่
เราจะไม่ถ่ายมืดชิบหาย
ถ่ายเนี่ยให้ผมถ่ายผมถ่ายรูปหน่อย
แล้วจะจ้างคนถ่ายมาทำไม
บอกตากล้องเลยนะถ่ายหน่อย
เอาไม่ได้
ไปดิไปถ่ายรูป
เดี๋ยวเรียกช่างภาพมาถ่ายให้
เออเรียกช่างภาพดีกว่า ไม่งั้นมันไม่เข้าเฟรมครบอ่ะกูไม่มีในเฟรมแน่นอน อืมเยี่ยมเยี่ยมจ้างมาคุ้มจริง
จะบอกไงอ่ะพี่
ติดเท่อะแล้วติดเท่ไปแล้วอ่ะ
โอเคครับกล้องผมนะ เอาผมขอขยับมาด้านนี้
พอแดดหายแล้วหมดเลยแต่เช้า กูก็สีเกลือกับจุดจะมาเลยเนี่ย นัวสายนัว จากชลบุรีนะ
มาถ่ายดิ
อยากให้
ลบลบลบ
ท้องฟ้าก็สวยงามพระอาทิตย์ตื่นสายพระจันทร์ยังหายไป หายไปจากหลังบ้านดอกหญ้าก็เริ่มบานอากาศแสนดี
ว่าอะไรเอาขวดละใบเหรอ
เป็นหลบอยู่ไหนมาเนี่ย
เอาตะกล้องไหมมาดิ เออให้ลูกก้อน เฮ้ยโตจีนนังตัวเดียวกันเนื้องูเกินตก
เหี้ยกูนั่งคนละโตหรอกกูอะ
ยายไป นี่เขาเขียนไป
เฮ้ยไปเฮ้ย ผู้ใดมาอีกผู้ใดมาอีก
ขันหมากเศรษฐีแล้วย่าย่าจ๋า ขันหมากจากร้อยเอ็ดเตรียมความเรียนเชิญเข้าขบวนขันหมากเศรษฐีได้เลยจ้า อ่ะทุกท่านจ๋าหยิบเลยไม่ต้องเลือกแต่ว่า
มีกล้องวิดีโอด้วยเหรอ
เลือกมาในขบวนไปตามคุณตามคุณปู่ตาม organize ไปได้เลยนะจ๊ะ
ของผมมันถืออย่างนี้ไหม มันต้องเหน็บตูดเป้า
บ้านเจ้าสาวจ๋าขอเสียงเลยค่ะ มาเปิดรถบัสเร็ว
มาลาบดอไม่เขามาลาบดอ
เป็นชายชาตรี ควรรู้จักเคย ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวาย ที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้ความชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวันน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน ที่แรกคิดจะพาน้องหนีแต่ว่าคิดอีกทีต้องกลัวน้องพี่อับอายที่เป็นชายชาติทหารที่
ถ้าไม่เปิดก็ไม่ได้เข้า มันต้องเปิดมันต้องเข้ากันถึงจะได้เข้านะครับ
ด้านนี้ว่าจะไหนเนาะบ้านนี้เนาะโอ้ยสาวแหวเอา
ด่านนี้ก็ต้อง ยากนิดนึงค่ะ อยากทดสอบสมรรถภาพว่าเจ้าบ่าวมีสมรรถภาพที่ล้ำหรือเปล่า มาจากร้อยเอ็ดต้องยึดพื้นหนึ่งร้อยหนึ่งหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ไม่ใจไวจริง
เอายึดพื้นให้ดูหน่อย ได้ได้
พี่คะวิพื้นเน้นๆที่เวทีถ้าพร้อมแล้วเฮ้ยถ้าพร้อมแล้ว ปฏิบัติ
ขอบคุณค่ะ ถือว่าผ่าน
ผ่านไหมคะแบบนี้ ผ่านไหมคะ
ก็ไม่อยากให้ผ่านก็อ่ะผ่านก็ได้
โอ เคขอบคุณค่ะ ด่านต่อไปว่ายังไงว่ายังไงสาวสวยส่งมาให้เพื่อนเลยค่ะ ว่ายังไงคะโอ้สาวแหล่กว่ามาเอาเปิดให้แค่นะอีกนิดนึงค่ะ ขอล่าง ขอฟ้อนขอฟ้อนขอฟ้อนหนึ่งฟ้อนหนึ่งฟ้อนหนึ่งฟ้อนว่าค่ะสาวแหล่สาวแหล่คนตัวแรกมากเลยเมื่อกี้เห็นว่าแต่งอยู่ไหนแล้วแม่ควรกลับไปแล้วบอกอ้าวเจ้าบ่าวเยอะจังเลย อีกนิดนึงจังเลยเอ้ยทุกคนช่วยหลังด้วย อะไรเนี่ยไฟ เอาเลยเมื่อกี้คุณแม่นะที่สองคนเยอะมากเลยยังโสดเลยนะ ข้างซ้ายของเจ้าสาวค่ะ
สวมไปก่อนนะสวมไปก่อน
แล้วได้ใส่จริงๆแล้ว
ค้างไว้นะครับ
ความเคารพภรรยา อ่ะด้านหลังคนค่ะ
กล้องหน่อยครับ
อุ้ยของตัวเองตัวของลูก
จุกค้างไว้ก่อนตาค้างไว้มองไปที่แหวนครับมองไปที่แหวน
สวย
เจ้าสาวก้มก้มเท่าที่ถนัดนะครับเจ้าสาวกล้องตรงกลาง
เอาเอา หอมหอมน้องหน่อยหอมผมน้องหน่อยเออ หอมเนี่ยมันโดนเนี่ยเออระวังโอเค
เจ้าบ่าวมองกล้องด้วยนะครับ
ก
ลางสุดเลยกลางสุดเลยอ่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ครั้งแรกและครั้งเดียวเนี่ยแหละค่ะทุกท่านค่ะ
ชี้ด้วยชี้ด้วยชี้ด้วยอ่า
นี่เป็นของฉันแล้ว นี่ แม่หัวใจค่ะ ปูบอกจังสี่ว่ามันคอยรักปู โอเค ห้ามหลับตาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจ๋าอยากได้อะไรจากชายคนนี้ให้รีบพูดค่ะพูดดังๆให้เขาได้ยินค่ะ
ระวังผม
เจ้าสาวพูดดังๆให้คนอื่นได้ยินด้วยรักหนูคนเดียวนะมีเงินมีทองเท่าไหร่ให้หนูเก็บหมดนะอย่าไปดื้อไปซนที่ไหนนะพ่อบอกเขาบอกเขาว่านอนสอนง่ายทำท่าลูบหัวด้วยทำท่าลูบหัวว่านอนสอนง่ายนะ คล้องลงมาเลยค่ะคล้องลงมาเลยนะคะ ซองต่อหนึ่งชิ้นสามารถหยิบได้เลยนะคะตรงโต๊ะมี ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกใครลุกก่อนเป็นช้างเท้าหน้าใครลุกทีหลังเป็นช้างเท้าหลัง ใครลุกก่อนหาเงินใครลุกทีหลังเก็บเงินค่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมกันดีๆถ้าพร้อมแล้วเตรียมกันดีๆถ้าพร้อมแล้วนะหนึ่ง นับสองนับสามอัพโหลด เจ้าบ่าวเป็นคนหาเจ้าสาวเป็นคนเก็บเรียบร้อยแล้ว Today Wedding ถ่ายรูปเก็บงานจ้า โอเค